การผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น เค เจ กันเพื่อหัวค้าหน่อย เราจะได้แบบนะครับ มารีวิวกันให้นะครับ ท่าแรกจะเป็นการ อันนี้ท่าแรกจะเป็นการ ทำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย เฮ้ยทุกคนครับผมลืมบอกวันนี้ เค เจ แจกฟรีครับกับเจ้า เอ่อศิลปะการต่อสู้แต่ว่าพ่อวุฒิยังนะนี่ ผมลองรีเซ็ตให้ดูแล้วนี่เห็นไหม มันก็จะต้องวางไว้ นี่คือสำรองเราครับสามารถเก็บของได้ สามารถเก็บได้นะทุกคนดีแล้วนะครับพอเรากดคลิกปุ๊บ นี่นะ มามันโดนตัวคนด้วยนะครับ เขาจะเขาจะโดนเจ็บนะครับเขาจะเจ็บ มอนหาย มอนผมหายหายอยู่นู่น มันจ๋าพี่มาแล้ว อ๋อ คือ โอเคเราข้ามไปจับว่า ผมไม่มี วี ไอ พี ผมไม่มีการแต่งเลยนะผมก็เลยไม่ มาตอนนี้ มันไม่ ผมไม่มี เราก็สามารถทำได้ มีอะไรสอบถามก็สามารถกด เอ่อมีอะไรสอบถามก็สามารถกดตรงนี้กดคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะ ถ้าผมเลือกบอกไปผมจะกดเอ่อหัวใจคอมเมนต์ คอมเมนต์ นี่ผมเดี๋ยวผมจะไล่กดใจให้โอเคไหม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไม่ใช่สอง ช่วงที่อาจจะเงียบหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผม พยายาม อาจจะรีบอัดคลิปก่อนที่ จะหมดเทศกาล ใช่ไหม แล้ว อย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดดูร้อยไลค์เดี๋ยวผมเปิดได้เอ้ยเดี๋ยวผมพาไปรีวิวบ้านเลย เอาไหม ตอนนี้มันอาจจะกดยากมากเลย ถ้าเกิดเป็นต้นไม้กดกดยาก เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับพอเวลาคุณมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติผมมา นี่ คุณอยากถ้างั้นผมจะโชว์ยี่สิบอย่างที่เป็นอันนี้เดี๋ยวสตอเบอร์เทอร์ปลาของแท้นะทุกคน ผมคงไม่เชื่อดูดิ
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
ยี่สิบแบบคลิปไปเลยทุกคน ไม่ดู จึ๊บ เยอะ เดี๋ยวค้างเลย ทุกคนจะเป็น ขอบคุณที่ได้ค่าปูบ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะทุกคนแต่คลิปหน้าจะผมจะลงรีวิว รีวิว นี่แตกดึงฮ่า ต่อไปถ้าเกิดอยากถ้าเกิด ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ถึงห้าสิบ ร้อยวิวเมื่อไหร่ผมจะอัดเกม Free Fire ให้ โอเคนะ เออผมลืมค่า สามเปอร์เซ็นต์เลยผมลืมไป สอง อันนี้ท่าสาม จึ๊บนี่เป็นการระเบิดนะทุกคน ถ้าเกิดทำ มันจะยากเลยนะครับทุกคน ผมกด นี่ครับครับนี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้ เออ หาย อืม ไปแล้ว ถ้าเกิดท่าเมื่อกี้ ท่านี่แหละอันนี้คือท่าสมมติ ที่เขาจะเป็นผมเจอครับพี่
向かってこい。
ไม่รู้เหมือนกันนะ คือแล้วเพราะว่า ไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้ใช้เลย
もう遊びは終わりだ。これで全てを終わらせる。
เออ เออ ผมใช้ท่าไอ้ แบบได้ แต่ตอนนี้ผมใช้ เพราะว่าผมไม่ใช้ไม่เลย
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
โอเคทุกคนจะได้ยินเสียงผมเพราะ เราจะใช้อัลติเมทเฟกเวิร์กกัน ทุกอย่างสำหรับวันนี้มันได้จบลงแล้ว นี่นะครับนี่ มันโหลดไม่ทัน คิดดู
なぜならば、これで終わりだからだ。
เออเสียงโคตรชัดเลย
ケージェーのにじゅういちの型。
อืม อืมค่ะ
無限柔軟作品。時々、あの日を経験した。
ไอ้วะมันตกใจแบบเลย อืม อืม เลย โอ้เสียงเพลงโอ้โอ้โอ้ โอเคครับถ้างั้นแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดขาดท่าอะไรบอกด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ อืม